หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะทุกคน คือวันนั้นน่ะหนูไปเจาะหูมา ตรงนี้ ด้านบนตรงนี้ ตรง helix แล้วทีนี้ อันนี้คือบทเรียนสำหรับทุกคน คือหนูดื้อค่ะทุกคนใช่ไหมมามา มามา ซินดี้ดื้อใช่ไหม ที่ซินดี้ไปเจาะหู แม่บอกใช่ ก็หนูดื้อเอง คือหนูเจาะหูแล้วหนูไม่บอกแม่ แล้วทีนี้พอกลับมา แล้วแบบวัน แล้วหนูอะกินส้มตำมาแล้วเขาบอกว่าให้งดแบบของรสจัดแบบพวกของที่ทำให้แบบอักเสบ แล้วหนูกินส้มตำปูปลาร้าค่ะ แล้วทีนี้หูหนูวันต่อมาแบบบวมมากอะ บวมแบบมีหนองอยู่ในหัว แล้วหนูก็แบบ Oh my god ทำยังไงดี หนูก็แบบบอกแม่ แล้วแม่ก็เลยช่วยเอาหนองออก แล้วเจ็บมาก มันคือบทเรียนสำหรับหนูค่ะ คือเคยได้ยินบทหนึ่งไหมที่เขาบอกว่าถ้าแบบเราไม่ไปจับ เราก็จะไม่รู้ว่ามันร้อน อะไรสักอย่าง ช่างมันเถอะ <laughs> ก็นั่นแหละ ก็ทำให้หนูรู้ว่าหนูควรปรึกษาแม่ก่อนนะคะ ก่อน ก่อนที่หนูจะเจาะหู แล้วแบบหนูอะหูแบบบวมมาก คือเหมือนแบบหูของหมูอะที่มันจะแบบใหญ่ๆอะ จริงๆแล้วแบบตอนเอาหนองออกคือเจ็บมาก หนูร้องไห้แบบน้ำตาเล็ดออกมา เออเจ็บมาก คือแบบเจ็บมากค่ะทุกคน ก็คือสวยได้แบบสองวัน เพราะว่าแบบหลังจากนั้นก็คือมันบวมอะทุกคน จบข่าว